คนนั้นก็เป็นพี่รักเ <Hey. S 1> ท่เานั้นนะคะแ่ต่ออนเ uh. ท่านั้นนะคะแค่เราแต่ออนแล้วใครล่ะ uh. แล้วใครล่ะ จะกคยี่หรือไปต่อแค่ทํ่อะบทเสียขาออคนนั้นต้องเป็นที่รักเท่านั้นนะคะที่รักะออนเท่านั้นนะคะที่ราจะออนแล้วใครล่ะ แล้วใครล่ะออจะใครยี่้ไปต่อไต่ชอ่อนนต่หรือจะเป็นช่วงเวลาให้เับโปรโมทแบรนด์เราอีกอย่างเช่นตอรีเอรวันนี้ที่เรา่ข่าเรียบโกมารับแดด่ส้น้าของพวกเราสองคนยังไงอย่างเช่นอาวสวรรณเดอร์ที่มีโทนสีที่คุมิานหรือแมกกาธาคิฟเซ่ ให้พี่อธิบายตัวอยพี่เจน้ตอนแรกอะแตก่อนแต่ก่อนอาจจะลดลดลดแบบใส่เสื้อผ้าลดเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าลดราคาลดราคาพรอผ้าหน่อยเหมือนมีอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ลดลดแก้วสิบเปอร์เซ็นต์้ฟิเนี่ยราะว่าเนื้อผ้าทำไมมันน้อยจังเนื้อผ้าเหมือนผ้าพื้นหนึ่งอะ แต่ตอนนี้ดูแบบสบายมากขึ้น uh huh. สบายแต่ก่อนชับใส่ส้น uh huh. สูงหลิงต้องมองน้องอย่างนี้ตอนนี้เป็นเป็นแบบว่าฟิล so, เรียกว่าผ้าใบาแล้วก็กางเกง ขูดสบายๆตัวใหญ่ๆปรับตัวจูนกันจูนกันเนี่ยเลยมาเป็นรมานนี้หรอถึีว่าน้องเขาแบบมีทีเขาเรียกว่าอะไรทำงานเยอะแล้วมีเงินซื้อเยอะิกมำชิ้นใหญ่หน่อยตอนนี้เป็นเจ้าของคลิปไายเลย